สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮานอยนะคะทุกคนวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะทุกคนก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้อง พี่น้องค่ะมาดูวันที่เก้าก่อนนะคะทุกคนเข้าหรือหลุดเนาะค่ะเนาะวันที่เก้านะคะใจให้เด่นรอบเช้า เออเด่นรอบเช้าบริษัทพี่น้องวาวมวยเดียวนะคะทุกคนเด่นเฉพาะกิจศูนย์และเก้านะคะเด่นพิเศษหกและห้าเด่นปกติหกและห้า เด่น วี ไอ พี สองและหนึ่งนะคะทุกคน เด่นรวมสี่และเจ็ดนะคะทุกคนค่ะ เฉพาะกิจนะคะบนมาสี่เจ็ดเก้าล่างสองห้า สายวิ่งสายรูดเก้ามานะคะทุกคน คู่ด้านบนมาสองห้าห้าสองนะคะทุกคนค่ะมาคู่ผลรวมเนาะค่ะเนาะ เด่นรวมมาเจ็ดนะคะพิเศษจะให้หกและห้าบนมาหนึ่งศูนย์แปดล่างสองแปดค่ะทุกคนคู่ด้านบนมาศูนย์แปดแปดศูนย์ สองแปดแปดสองนะคะหลุดนะคะเด่นแยกเด่นแยกหลุดเด่นรวมหลุดนะคะ ปกติจะให้หกและห้าบนมาศูนย์ห้าเจ็ดล่างสี่หนึ่งนะคะ วันนี้เด่นแยกเข้าเด่นรวมนะคะทุกคนห้าเจ็ดเจ็ดห้าพี่น้อง สังเกตนะคะทุกคนเด่นรวมมักจะมาน้อยปกติเด้อค่ะพี่น้องคะเด่นรวมมักจะมาน้อยปกติกับน้อย วี นะคะทุกคนแต่วันนี้น้อย วี หลุดนะคะทุกคน วี ไอ พี นะคะจะให้สองและหนึ่งบนมาเจ็ดสามสองล่างสามสามนะคะทุกคนวันนี้คู่ตัวเจาะไม่มาเลยนะคะคู่ด้านบนนะคะ มาสองสามสามสองคู่ด้านบนนะคะสองมาเด่นแยกนะคะทุกคน เรามาดูนะคะเลขเด่นประจำวันหลุดไหมไม่หลุดเด้อพี่น้องเจ็ดกับสองของเรามาเกือบมาทุกหน่อยนะคะทุกคนแต่ว่าเจ็ดมาหน่อยเดียวนะคะ สองมา สามหน่อยนะคะทุกคนมาค่ะทุกคนลุ้นต่อนะคะ วันที่สิบวันที่สิบใจก็ผลการออกรางวัลวันที่เก้ามานะคะสี่ตัวบน ปกติพิเศษ วี ไอ พี ปกติเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดพิเศษหนึ่งหนึ่งศูนย์แปด วี ไอ พี เจ็ดเจ็ดสามสอง เจ็ดบวกห้าบวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกแปดบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกสามบวกสองได้สี่สิบแปดนะคะทุกคน สี่สิบแปดลบหนึ่งเหลือสี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้สี่สิบเก้านะคะคู่สี่สิบแปดคือคู่ผลรวมนะคะพี่น้องไม่ใช่คู่มัดรวมนะคะคู่ผลรวมของความน่าจะเป็นนะคะสี่แปดลบหนึ่งเหลือสี่เจ็ดบวกหนึ่งได้สี่เก้าสูตรนี้คือการใจปรับสูตรมาจากสามตัว นะคะทุกคนคือถ้าใครอยากได้สามตัวก็สี่เจ็ดหนึ่งถึงสี่เจ็ดเก้า สี่แปดหนึ่งถึงสี่แปดเก้า สี่เก้าหนึ่งถึงสี่เก้าเก้านะคะแต่ว่า ใจจะไม่ได้จับสามตัวให้นะคะทุกคนใจจะจับแค่ สองตัวเท่านั้นนะคะเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้ามาจากไหนเอาเจ็ดตัวหลังนะคะทุกคนเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะคะ แปดหนึ่งถึงแปดเก้าแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้านะคะทุกคนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปกลับนะคะ เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้านะคะทุกคน มาดูค่ะทุกคนค่ะ เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้านะคะใจชอบเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปดสี่ เก้าสี่คือคู่ตัวกลับของผลรวมนะคะเจ็ดหก กล้องใจไม่จับอีกแล้วนะคะพี่น้องค่ะมักเป็นนะคะทุกคนเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะคะชอบคู่ไหนให้ไปกลับทุกคู่นะคะแปดหนึ่งถึงแปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้านะคะเก้าหนึ่งถึงเก้าเก้า เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก ประมาณนี้นะคะทุกคนเก้าเจ็ด เก้าแปดคือคู่ตัวกลับนะคะทุกคนใจก็เลยไม่วงเนาะพี่น้องเนาะมาดูตัวเด่นนะคะทุกคนค่ะ ว่า เอฟ ซี ทุกท่านจะชอบหรือเปล่าเดี๋ยวใจจะพาดูตัวเจาะของแต่ละนอยแล้วก็ ตัวเจาะของผลรวมด้วยนะคะทุกคนมาดูค่ะทุกคนเฉพาะกิจนะคะอยู่ที่เก้าและแปดพี่น้อง พิเศษนะคะแปดและเจ็ด ปกติหนึ่งและศูนย์ วี พี หนึ่งและศูนย์พี่น้องค่ะเมื่อวานนี้เลขเบิ้ลไม่มานะคะทุกคนสองนอยนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะทุกคนเรามาดูนะคะ เรามาดูเฉพาะกิจค่ะทุกคนค่ะเฉพาะกิจเก้าและแปดคู่ด้านบนจะเป็นนะคะคู่ตัวเจาะจะเป็นเจ็ดแปด แปดแปด เก้าแปด เจ็ดเก้า แปดเก้า เก้าเก้านะคะพิเศษแปดและเจ็ด เจ็ดเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด เจ็ดแปด แปดแปด เก้าแปดนะคะปกติหนึ่งและศูนย์คู่วันนี้คู่ด้านบนไม่มีศูนย์ จะเป็นเจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งค่ะทุกคนนี่คือคู่ตัวเจาะของเด่นอ่าแต่ละนอยนะคะทุกคน เรามาดู มัดรวมนะคะทุกคนมัดรวมทุกรอบของเราอยู่ที่สามและสองนะคะทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะเรามาดูคู่มัดรวมกันนะคะคู่มัดรวมนี้สามารถมาได้ทุกนอยนะคะก็คือก็แล้วแต่ เอฟ ซี ทุกท่านจะชอบอีกนั่นแหละค่ะทุกคน มาดูนะคะสามกับสองจะเป็น เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง เจ็ดสาม แปดสาม เก้าสามนี่คือคู่มัดรวมของแต่ละนอยนะคะทุกคนถ้า เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบคู่ด้านบนให้ทุกท่านจับแบบนี้นะคะเดี๋ยวใจพาจะจับดูนะคะ อ่า เฉพาะกิจเก้าและแปดนะคะทุกคน เด่นรวมสามและสองจะจับได้เป็นเก้าแปดแปดเก้า เก้าสามสามเก้า เก้าสองสองเก้า แปดเก้าเก้าแปด แปดสามสามแปด แปดสองสองแปดนะคะทุกคน จับแบบนี้ไปทุกหน่อยนะคะพี่น้อง เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ สายวิ่งสายลูด ถ้าท่านไหนไม่อยากตาม ไม่อยากตามเด่นแยกนะคะ วุ่นวายหลายตัวปวดหัวนะคะทุกคน ตามเฉพาะเลขเด่นประจำวันได้เลย สามารถใช้ได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันของเรานั้นก็คือเลขวันอาทิตย์นะคะ เลขหนึ่งและเลขหก เบิ้ลประจำวันคือหนึ่งหนึ่งนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะพี่น้อง แล้วแต่มักเด้อพี่น้องเด้อ มักก็ตามค่ะพี่น้องบ่มักก็ผ่านคือเก่านะคะทุกคนสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ โชคโชคมันหมานสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ